สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ นางรำท่านนี้จำไม่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ จำไม่ได้เลยค่ะ อุ้ย ก็ว่าอยู่ว่านางรำมาจากไหนเนาะนี่ นี่นะคะ หลังบ้านทนายอุทัยนะคะ ซึ่งซ้อมใหญ่เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เป็นนางรำเต็มตัวแล้วนะคะ
นี่ ตรงน้ำมันนี่ ย่า ตรงน้ำมันนี่
เมื่อวานได้ซ้อมแล้วประมาณ 20 รอบ
แบบว่ายิ่งซ้อมยิ่งไม่ไป แต่ว่ามีเทคนิคดีๆจากแม่พีบอกว่าอย่าไปสนใจเท้า เอามือไว้ก่อน แซวไม่ถึงคนแล้ว ซ้ายก็ซ้าย ขวาก็ขวา ถ้าเราไปพะวงกับเท้า มือเราก็จะไม่ไป ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ
ไปไหนนะ มีการซ้อมแล้วนะคะ
ที่เราสะดวก
ซ้อมเมื่อวานนี้ก็หลายอาจารย์เหมือนกันนะ ตั้งแต่อาจารย์เปรี้ยว
อาจารย์เปรี้ยวนะคะ
รอนะคะ รอ นายรำ ฮัลโหล
โอเค อ่ะ ไป
ปลดเปลื้องภาระแล้วมา
อันนี้นายรำนะคะ
ให้เขาอยู่หลังเลย ให้เขาอยู่หลังสุดเลย อยู่หลังสุดตรงนี้เลย
โอ้ นายรำนะคะ ซ้อมเมื่อวานนี้นะคะ เต็มที่
ไม่ก็
หลายอาจารย์เหมือนกันนะเบนซ์
สุดเลยก็อายเขาไม่ใช่เหรอ
เขาอยู่ เขากราบเสร็จแล้วก็หันมาทางนี้ใช่ไหม
ก่อนเตรียมรำนั่นเองค่ะ
นี่นะคะ นางรำนะคะ นางรำก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะเนาะ
กัดลูกกินหน่อยดิ
โอ้
ขยับมาทางนี้นิดนึง ขยับมาทางนี้นิดนึง
สวย
แดดมันส่องหัวล้าน แป๊บนึงนะ ขอทำปกหน่อย
โอ้ มันย้อนแสงเนาะ
เอาเดี๋ยว
มันย้อน มันย้อน
เอามองกล้องเลยครับ อย่าไปมองข้างบนเลยครับ
ใครถ่าย
โอเค
รูปเราออกมาไม่สวยนะ เราจะให้ทนาย
นาย
อย่านะ อย่านะ
ตามไปเก็บ
หน้าเองไม่สวย
ผมรู้แล้วว่าใครใหญ่กว่าทนาย เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ นางรำนะครับ
อ้าวยอมไม่ได้มาบ้าน
มาค่ะ สวัสดีค่ะ
กินหมูกระทะยังไม่เป็นเลย โอ้โห
10 นิ้ว ถ้าลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาธรรมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากโพพร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองท นา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC
รองเท้าหนู
มากค่ะ
กล้องแม่ดาเครื่องนึง
พี่ทนายขอภาพเลยค่ะ
กล้องแม่ดาเครื่องกล้องข้างนี้
บ่
เออ
อ๋อ มันบังกล้องนี่บ่ มันคือเดี๋ยวโพดบ่
แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ไม่นะ
บ่ได้จะได้คำเบิ่งใช่ไหม
เมื่อกี้ใครจับล่ะ
ค่อยก็ไม่ได้จับไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะค่อยก็ตั้งแล้วก็ค่อยก็ไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ นี่ไง
อ๋อ มันบัง
หนูก็ไม่ได้รู้เนาะ
เราก็วิ่งเข้าไปตั้งไว้แล้วก็วิ่งเข้าไปเลย
รอบนี้หนูต้องตั้ง
สวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ